โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คลุปิจะกิตติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวย ณได้เงิน ณได้ทอง ณเจริญ ณมั่นคง ณได้ทรัพย์ ณเมตตา อิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าสั่งมา พญาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้อ อิติคงหนัง พญาครุฑยันติ อภิปูยาจามิ พญาครุฑจะผุด มนุษย์จะเกิด พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาท ณปัจจโยโหนตุ คลุปิจะกิตติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวย ณได้เงิน ณได้ทอง ณเจริญ ณมั่นคง ณได้ทรัพย์ ณเมตตา อิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าสั่งมา พญาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้อ อิติคงหนัง พญาครุฑยันติ อภิปูยาจามิ พญาครุฑจะผุด มนุษย์จะเกิด พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาท ณปัจจโยโหนตุ คลุปิจะกิตติมันตังมะอะอุ โอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณเจริญณมั่นคงณได้ทรัพย์ณเมตตา อิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งมา พญาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้ออิติคงหนังพญาครุฑยันติอภิปูยาจามิพญาครุฑจะผุดมนุษย์จะเกิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาทณปัจจโยโหนตุ คลุปิจะกิตติมันตังมะอะอุ โอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณเจริญณมั่นคงณได้ทรัพย์ณเมตตา อิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งมา พญาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้ออิติคงหนังพญาครุฑยันติอภิปูยาจามิพญาครุฑจะผุดมนุษย์จะเกิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาทณปัจจโยโหนตุ คลุปิจะกิตติมันตังมะอะอุ โอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณเจริญณมั่นคงณได้ทรัพย์ณเมตตาอิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งมา พญาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้ออิติคงหนังพญาครุฑยันติอภิปูยาจามิพญาครุฑจะผุดมนุษย์จะเกิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาทณปัจจโยโหนตุ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ